สวัสดีค่ะสำหรับคลิปการให้ความรู้คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษามะเร็งเต้านม ด้วยรังสีรักษาจัดทำโดยโรงพยาบาลมะเร็งลำปางค่ะ หลังจากที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ผู้ป่วยก็จะมีการรักษาได้แก่การผ่าตัด การให้เคมีบำบัด การรักษาด้วยรังสีรักษา การให้ฮอร์โมน แล้วแต่ระยะของโรคค่ะ ในส่วนของการฉายรังสี ทำไมเราถึงต้องฉายรังสีนะคะ ประโยชน์ก็คือการป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำของโรค สามารถลดหรือทำลายเซลล์มะเร็งที่มีขนาดเล็ก หรือไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ และยังสามารถลดขนาดของก้อนมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ แผนกรังสีรักษาโรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ได้ให้บริการผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ในการฉายรังสีเฉลี่ย 490 รายต่อปีค่ะ เรามีเครื่องฉายแสงไลแนกที่ทันสมัย โดยใช้เทคนิคการฉายแสง 3 มิติขึ้นไปค่ะ ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมจะได้รับการฉายแสงอย่างน้อย 16 ครั้ง มากที่สุดอยู่ที่ 21 ครั้ง ในแต่ละครั้งจะได้รับการฉายแสงประมาณ 10 นาทีค่ะ การปฏิบัติตัวของผู้ป่วยก่อนที่จะได้รับการฉายรังสีนะคะ ก็คือสวมใส่เสื้อผ้าที่หลวมๆ ไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไปนะคะ ไม่ใส่ชุดชั้นใน ไม่ทาโลชั่น ครีม ออยล์หรือแป้ง บริเวณที่ได้รับการฉายรังสีนะคะ ก็คือบริเวณเต้านม และบริเวณรักแร้ที่ได้รับการฉายรังสีค่ะ ค่ะสำหรับผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้รับการฉายรังสีนะคะ มีค่อนข้างน้อยค่ะ ได้แก่ผิวหนังบริเวณที่ได้รับการฉายรังสีคล้ำหรือแดงนะคะ บางรายอาจจะมีอาการระคายคอ หรือเจ็บคอเล็กน้อยเวลากลืนนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะหายไปหลังจากที่ครบการรักษาประมาณ 4-6 สัปดาห์ค่ะ ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลจากสหวิชาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรังสีแพทย์ นักฟิสิกส์การแพทย์ พยาบาล นักรังสีแพทย์ จะดูแลท่านด้วยมาตรฐานวิชาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ประสบการณ์ของผู้ป่วยที่ได้รับการฉายรังสีที่โรงพยาบาลมะเร็งลำปางนะคะ ว่ามีความประทับใจแล้วก็มีผลข้างเคียงอะไรเยอะไหมหลังจากได้รับการฉายรังสีค่ะ
สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ
ของ ค่ะ
ในส่วนของเล่าถึงความประทับใจก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
ความประทับใจแรกเลยที่เข้ามาก็คือเมื่อมาถึงโรงพยาบาลมะเร็งลำปางแห่งนี้ค่ะก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ประตูโรงพยาบาลมาเลยนะคะจะมี
อืม
เขาเรียกว่ารปภเนาะให้อำนวยความสะดวกในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจอดรถ
ค่ะ ค่ะ
การเดินรถนะคะพอเดินเข้ามาในส่วนของโรงพยาบาล
ค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำที่มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสให้บริการ ให้คำปรึกษาที่ดีค่ะเข้ามาถึงแผนกรังสีรักษา เนาะ คำปรึกษาทั้งพยาบาลทั้งแพทย์ทั้งเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ค่ะ
ให้คำปรึกษาได้อย่างชัดเจนเนาะ
ค่ะ
แล้วคนไข้จำนวนไม่แออัดเกินไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ
ผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงค่ะผลข้างเคียงของการรักษาคือตอนนี้ดิฉันเนี่ยได้รับการฉายรังสีทั้งหมด10ครั้งละก็จะมีอาการก็แค่เจ็บคอเล็กน้อยนะคะไม่ได้เจ็บตลอดเวลานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วเราทำยังไงคะเจ้าหน้าที่มีการแนะนำยังไงบ้างคะ
อ๋อก็คือจะแนะนำก็คือในส่วนของ การจิบน้ำอุ่นบ่อยๆค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ก็จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้เราไม่ได้บอกว่าเจ็บตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
จะเจ็บแค่เวลากลืน เราอาจจะมีกลืนอาหารลำบากคือวิธีแก้ของอีฉันก็คือกินอาหารอ่อนจิบน้ำอุ่นบ่อยๆอะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วช่วงนี้ไม่มีอาการแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังมีพอมีอยู่เล็กน้อย
ค่ะ ก็ ยังพอมีอยู่เพราะว่าเรายังฉายรังสียังไม่ครบเนาะแต่พยาบาลก็ให้คำปรึกษาต่อว่าถ้าหากว่าฉายรังสีครบเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะหายเป็นปกติก็ไม่มีอาการใดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะแล้วสำหรับเราล่ะคะมีความประทับใจแล้วก็มีผลข้างเคียงอะไรไหมคะหลังจากได้รับการฉายรังสี ค่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะคือสถานที่สะอาดร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากเลยในด้านของห้องฉายก็ทันสมัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าไปแล้วแล้วก็รู้สึกไม่อึดอัดเนาะก็ลดความกังวลได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของผลข้างเคียงผลข้างเคียงก็จะมี
ผลข้างเคียงค่ะ
ตอนช่วงแรกๆก็จะมีรอยคล้ำรอยแดงอยู่ที่คอเหมือนเวลาเราตากแดดเยอะๆเนาะแต่ว่าก็ไม่ปวดแสบปวดร้อนมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีอ่อนเพลียบ้างทานอาหารไม่ค่อยอร่อยในพยาบาลก็จะแนะนำว่าให้พักผ่อนเยอะๆทานอาหารให้ครบ5หมู่อาการก็จะเริ่มดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะแล้วนี่ก็คือประสบการณ์ของผู้ป่วยที่ได้รับการฉายรังสีโรงพยาบาลมะเร็งลำปางนะคะ ผู้ป่วยทุกสิทธิ์การรักษาจะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการฉายรังสีนะคะ การฉายรังสีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ทางโรงพยาบาลมะเร็งลำปางพร้อมและยินดีในการให้การบริการค่ะ